สวัสดีครับ พบกับช่องแมงทับพลู ชาแนล นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางสวนยางนะครับ ที่กกอกนะฮะ เอฟ ซี อ่า นะครับ มีอะไรบ้าง รถใครเนี่ย ว้าว นะครับ ตูมตามเนี่ย มีลูกหุงอะไร เอฟ ซี หืม แก้วมังกรเยอะมากนะครับ ตูมตามจะเอาให้ใคร ให้ใครเนี่ย สองถุงนะฮะ คนคนนั้นเป็นผู้โชคดีใครกันเนาะนะ เอฟ ซี สองถุงเลยนะครับ ใครใครใคร เอฟ ซี สองถุงเลย เราไปหาพี่แดงกันก่อนนะฮะ เงียบมาก เงียบเงียบนะฮะ กกอก เรื่องจะหาพัดลมนะ เอฟ ซี จะไปเอาพัดลมสีชมพูนั้นนะครับ ที่ย่าอุ้มนะครับ ได้ยืมไป ตั้งแต่วันนั้นยังไม่ได้เอามานะฮะ นะครับ ก็จะเอาไปจำปาดงนะฮะ พี่แดงอยู่ไหมนะ เห็นแกไลฟ์สดอยู่นะ อ่า เตี้ย เจอ เอฟ ซี เงียบมาก เอฟ ซี ไม่รู้จะเงียบเป็นอย่างนี้อีกนานไหมนะฮะ
มันก็ถึงถึงก็ได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน
อืม มีอะไรเกิดขึ้น
นะครับ ปักแปรนะครับสวัสดีครับผม อีกเก้าปีชวนพี่แดงออกบวชนะครับ ปูตี นะครับ ก็นี่เนาะคนเราก็ต้องอดทนนะครับเรื่องนี้นะครับอย่าไปติดตามช่อง นะครับ อ่ามาตาม มาตามเรื่องต้นไม้ ดูกันเยอะๆนะครับเนาะนี่นะ นี่นะครับ รัชดาสวัสดีคุณแดงนะครับมากดไลค์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามานะ อ่ายังครับเนาะข้าวเที่ยงยังนะครับผม เดี๋ยวลงไลฟ์ค่อยไปนะครับ เอฟ ซี ลงไลฟ์ค่อยไป คุณมดนะครับก็ ขอบคุณมากนะครับเนาะ คนเรานะครับอยู่ด้วยกันนะครับต้องสามัคคีกันไว้นะครับอ่าอย่าหาเรื่องหาราวใส่ตัวเองเลยนะครับเนาะ ไปถึงตอนที่ อ่า ขึ้นลงขึ้นศาลแล้วนะครับมันไม่ดีมีแต่เรื่องเสียเงินนะครับเสียเวลาอีกต่างหาก อ่านี่ครับว่างๆแวะเข้ามาทักทายค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับคุณมด ที่ไปดู YouTube เบอร์ที่จำปาดงไม่ได้ด่าใคร อ่า งานมี เอฟ ซี มาเที่ยวหัวเราะกันนะครับใช่มันก็ต้องอย่างนั้นนะครับ การทำคอนเทนต์นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องไปด่านะครับทำอย่างอื่นเยอะแยะนะครับมีคอนเทนต์ให้ทำเยอะแยะเลยนะครับ
แล้ว ถ้าไม่ทำคอนเทนต์ด่าเขาจะดูไหม
คุณอัจฉรานะครับสวัสดีครับนะครับ
<laughs> พี่แดงไม่ตอบนะเจ
คุณมาทำอะไรผมไลฟ์สดอยู่เนี่ย
<laughs> ผมจะมาถามพี่แดง
อ่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมแอดขอลงก่อนแล้วกันนะครับเนาะมีคนมากวนแล้วนะ
เอาซะงั้น <laughs>
เออ ก็ยังไงก็ ทักทายพูดคุยกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้เข้าไปดูคลิปบ้างนะครับเนาะ เอฟ ซี นะครับเนาะ น้องแดงนะครับเนาะ ก็ไม่มีคนดูค่ะถ้าไม่มีชื่อลุงป้าเนาะ เอ้า ค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็มีเองนะครับใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ใหม่ๆจะไม่มีครับนานๆเข้าไปก็จะค่อยมีขึ้นมีขึ้นนะครับ สายนี้ยังมีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ คนในประเทศก็เยอะนะครับ คุณกรณ์นะครับสวัสดีครับนะครับคุณมดนะครับ
พี่แดงก็จบการทำงานแล้วนะฮะ เอฟ ซี นะครับ ไลฟ์นะครับ คนดูประมาณ ห้าพัน นะ เยอะมากนะ <laughs> พี่แดงเอ่อพัดลมอ่ะ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเอาให้เอาไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่จริง
อยู่ อันนี้เอาไปก็ได้เอาไม่เอาเลยอันนี้ใหม่
เอาสีชมพูไง
ไม่ไม่
ใหม่นั่นน่ะฮะ
อันนี้ใหม่ว่ะ
เอาสีชมพูไงซื้อมาใหม่นะตัวนั้นน่ะ ฮะ
เดี๋ยวไปหามาให้มันมีอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวไปหาไล่หาก่อน
เหรอ ไอ้ ก็อยู่ใน หลังที่สามที่สี่นี่แหละ
เออ
หลังนั่นนะ
ที่สามที่สี่อ่ะ
ใช่ พี่แดงพูดถึงใครเรื่อง
หืม
ใบอนุญาตใบกำกับนะ
ใบกำกับ
เออ
ใบกำกับอะไรวะ
เมื่อกี้ยังไงได้ยินแว่วๆดูไลฟ์สดพี่อยู่ช่วงหนึ่งอะ
ใบกำกับอะไร
อ๋อ เรื่องโรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลเนี่ย
เออ
มันบ้าไงโรงพยาบาล
อ๋อ <laughs> อ๋อรีสอร์ทพี่แดงนั้นเนี่ยนะครับ
มีแต่หนูที่อาศัยอยู่หรือเปล่า
ใครที่พอจะมาเที่ยวที่นี่นะครับมาอุดหนุนพี่แดงหน่อยนะฮะ ตอนนี้นะครับมีแต่หนูอยู่ใช่ไหมพี่แดง หนูตัวใหญ่ด้วย <laughs> ใช่ไหม <laughs>
ไม่เป็นไม่เป็นหาถ่ายที่อื่นวะ
ถ่ายนี่แหละไม่มีอะไรถ่าย
หือ โอ้ยเยอะแยะ
อืม
สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาสิ
นี่คอนเทนต์ของผมเลยเนี่ย
ไม่เกี่ยว
อ่า โอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับคลิปนี้อาจจะดูไร้สาระนะครับแต่จะได้เห็นแต่ละมุมมองนะฮะ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับผม